พลังงานหมดเหรอ ทำไมมันลากน้ำกันอ่ะ เดี๋ยวมันสูน้ำเลยอะไรวะ โอเค เฮ้ยมีอนาคต อุปกรณ์เป็นอุปสรรค ว่ายไปแบบไม่มีอุปกรณ์มือประสานกัน ดึงแล้วมือต้องพับมือ มือต้องพับมือ เข้าใจไหม เข้าใจครับไป ปุ้มเตะ แขนซ้ายดูดีเหมือนหน้าตาส่วนแขนขวาเนี่ยใช้ไม่ได้ เข้าใจไหม แขนขวายกให้มันดูดีเหมือนหน้าตาเรา ครูมีอะไรจะบอก เราเนี่ยถ้าทางจะเจ้าชู้ไม่ใช่เล่น ใช่ไหม มีแฟนกี่คน
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับ
โอ้ยแล้วถามต่อหน้าแม่อย่างนี้ผมคงไม่กล้าบอกหรอกครับครูแหมเนี่ยมาหัวงูขนาดนี้มึงไม่มีเหรอ มาหัวงูขนาดนี้เลยมาหัวงูขนาดนี้เลยสองหัวด้วยหัวงูสองหัวด้วยใช่ไหมครูบอกว่าให้ยกแบบนี้ใช่ไหม เธอมาหัวงูเลย หางกระดิ่งเปล่า ยกวึบหลังมือ ให้นิ้วหัวแม่มือลงน้ำก่อนดูนิ้วหัวแม่มือลงน้ำก่อน นิ้วหัวแม่มือลงน้ำใช่นิ้วหัวแม่มือลงน้ำ อย่ามาหัวงูนะ แล้วยกแขนตรงๆดึงปุ๊บโดนขาถ้าโดนขาปุ๊บอะเวลายกอะแขนจะตรงถ้าเราดึงแล้วมือไม่โดนขาน่ะพวกนี้ขึ้นมาแขนจะงอเข้าใจไหม พองอมันจะต้านน้ำ ดูเหมือนแบบหนัก ประมาณ อย่างหัวงูนะ แม่อยู่นี่อย่างหัวงูแม่บอก พร้อมมือประสานกัน ก้มพุ่ง ดี อยู่บ้านชอบ ตบตีกับคนอื่นเหรอ
ไม่เคยทำลายใครครับ
หาเรื่อง ไม่เคยทำร้ายใครครั้งเดียว ใช่ไหม ไม่เคยทำร้ายใครครั้งเดียว จริงป่ะ
จริง
ไม่เคยทำร้ายใครครั้งเดียว
ครับ
ทำซ้ำทุกครั้ง
ครับ
หัวแล้วไม่เคยทำร้ายใครครั้งเดียวทำซ้ำทุกครั้ง เพราะอะไรเพราะครูเห็นแล้วเนี่ยเธอมาแบบนี้เนี่ยเห็นปะ ครูบอกว่าหลังมือ เธอก็กางมาเต็มที่หมู ยกหลังมือมา คุณกลายพันธุ์ของครูหมด ทำไม สองมือเนี่ยเห็นปะตอนไปอ่ะครูให้เธอเอามือประสานเธอพุ่งออกดูเหมือนจะเร็วใช่ปะขากลับเธออ่ะเอามือกลางเนี่ยปึ๊บเป็นไงเบรกตัวเองใช่ไหมเธอต้องมือประสานทั้งไปแล้วกลับพุ่ง ก้ม อ่ะ ครูครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ memory แป๊บนึง ครูครับผมยังไม่ได้นี่เลยยังไม่ได้อัปโหลด
แล้วก็ผมลองอย่างนี้
เดี๋ยวผมขอ อัปโหลดมั่วลองแบบมั่วๆเดี๋ยวไปทำก็มั่วอีกอ่ะ ไป ลองก็ลองให้มันถูกทาง
ใช่ไหมครับ
ถูก ถูก จ้ามันได้ไม่ต้องลองเสียเวลา อุ้ยตะมีคนตัดหน้า อุ้ยตะมีคนตัดหน้า ตา ดี เฮ้ยแขนซ้ายและแขนขวาดูดีเหมือนหน้าตาแล้วอ่ะเอ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
ก็เรียนรู้กันไปครับ
ก็เรียนรู้กันไป เป็นไงรู้สึก
ก็ดีกว่าแต่ก่อน
ดีใจมาแต่ก่อน รู้สึกว่า
ช้าอวัยวะ
แล้วเคยไหมเคยหัดแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยหัดแบบนี้อ่ะแล้วจะว่ายน้ำเป็นได้ยังไงแล้วหัดกี่ครั้งอ่ะ
ไม่ นับไม่ถ้วนครับ
หัดแบบนับไม่ถ้วนแสดงว่าเธอหัดหลายครั้งมาก แต่ไม่เป็นพยายามสุดแรงเกิดแล้วเคย search ในอินเทอร์เน็ตดูไหมว่าเขาเรียน
ดูครับดูแต่ว่ามัน ไม่เหมือนมีโค้ชคอยควบคุม คือมัน ยังไงไม่รู้ครับ
ยังไงอ่ะมึงจะรู้มึงบอกความรู้สึกมาทำไมนะว่าการดูใน YouTube แล้วเรียนเองกับการมาเรียนกับครูเนี่ย เป็นๆเลยอ่ะมันต่างกันยังไง
คือการเรียนใน YouTube เนี่ยคือมันได้ดูใช่ไหมครับมัน คือมันดูมันไม่มี โค้ชไม่มีคุณครูที่แบบว่าลงมาในหนองในน้ำ
ในหนอง
นะครับ
ตายเอาแล้ว
ในสระในสระ ในสระด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปจับปลาหมอด้วยกันนะ
บ้านผมเยอะครับ
อ่ะ มันแล้วมันต่างกันยังไงต่างกันยังไง
ก็อย่างที่บอกครับมันไม่มีครูไม่มีโค้ชในสระในที่นี้ คือมัน ยังไงวะ
พูดยังไงวะ
<laughs> คือมันแบบว่า ในสระใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีครูมีโค้ชครับผมที่เชี่ยวชาญชำนาญอยู่ในสระร่วมด้วย
เออ
ครับคือในการที่
แล้วไง
ยูทูบก็ดีนะครับก็
เป็นเร็ว
เออ
ดีแต่ว่า
มันก็เป็นเร็ว
คือยังไง
มันก็เป็นเร็ว
คือแบบ <laughs> มันไม่รู้จุดอ่อนจุดที่เราผิดผิดตรงไหน
เออ
จุดที่เรา ตรงไหนผิดตรงไหนควรแก้ไขปรับปรุงตรงไหนเราไม่รู้เพราะเราก็ได้แค่ดูเขาเฉยๆ
เออ
ครับแต่ว่าลงสานี้มีคุณครู มีอาจารย์มาคอย support ตลอดเวลาครับผมดูว่าเราผิดส่วนไหนส่วนไหนที่มันถูกส่วนไหนส่วนไหนผิด
เออ
ครับผม
เออเออ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออ
ครับผมครับ
การดูใน YouTube เนี่ยกับการที่เราเรียนสดเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
ครับ
คนที่ต้อง Copy เก่งถึงจะดู YouTube ได้
ใช่ครับใช่
แต่ในกรณีของเราเนี่ยเรากลัวน้ำใช่ไหมพอดูเสร็จแล้วเราก็ไม่มองไม่เห็นภาพของตัวเองด้วยว่าเราทำเหมือน
ครับ
YouTube หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำแล้วเหมือนหรือเปล่าแล้วไล่ตามขั้นตอนหรือเปล่า YouTube นั้นละเอียดหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมสอนให้เราละเอียดไหมตามขั้นตอน1 2 3 4จากง่ายไปหายากหรือเปล่าหรือมาถึงก็สอนยากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับประมาณ
เราก็ไม่รู้ด้วยว่าความยาก หรือง่ายมันเหมาะกับเราหรือเปล่าใช่ไหมแต่แบบนี้เหมือนครูจะจัดสรรให้
ใช่ ใช่ครับใช่ประมาณ
เรามานั่นมาแล้วปุ๊บแล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวครูก็จะแก้ถ้าเราพลาดลงไปเราทำไม่ได้ครูก็จะช่วย
ครับ
เช่นครูช่วยจับ พาไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
แล้วเนี่ย
ประมาณ
ตอนเนี้ยเรารู้สึกไหมว่าเราลอยตัวแล้ว
รู้สึก
ลอยแล้วนะ ลอยได้นะ
รอได้เพราะว่าไอ
สวัสดีครับลอยได้เพราะอะไรเพราะอะไร
<laughs> เพราะน้ำมันตื้น
เพราะน้ำมันตื้น
คือผมเห็นเด็กไอเด็กที่ความสูงเขายังไม่ไปลอยเลยนะ
น้ำ เดี๋ยวเราก็ไปมั้ง ใช่ไหม ตรงนั้นนั่นลึกที่สุดของสระแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปอีกรอบหนึ่ง
อ่า ได้ครับ
ครับ ซูเปอร์ สารก้มอ่ะ เออนั่นแหละแบบนั้นแหละถูกต้องดีมาก ครับ เฮ้ย อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของท่าฟรีภาษาก็คือบิดหน้าหายใจ หันหน้าไป โดยพี่กับน้อง วิธีการเมื่อกี้เราสอนแขนไปแล้วนะตอนนี้เราสอนบิดหน้าหายใจ ดูนะเราจะก้มหน้าแล้วเป่าลม ขณะที่เราเป่าลมเนี่ยให้น้องหมุนแขนซ้าย เวลาที่มือซ้ายไปโดนมือขวาให้เราบิดหน้าแล้วก็หมุนแขนขวาหน้าเราก็จะพ้นน้ำขึ้นมา ขณะหน้าพ้นน้ำขึ้นมาเราต้องช่วยโดยการใช้สายตา control มองให้เห็นหลังคาหรือท้องฟ้า นะหลังคาหรือท้องฟ้า ข้างบนแล้วอย่าไปมองทางด้านหน้าท้องฟ้าข้างหน้าไม่ได้ ท้องฟ้าตรงๆนี้ก็ไม่ได้ท้องฟ้าทางด้านหลังและไม่ต้อง ยกหัวขึ้นมาดูกายกายดูครูและไม่ต้องยกหัวขึ้นมา หลังชัดไหมไม่ใช่ต้องเอาหูข้างซ้ายเนี่ยชิดติดกับ
อ่าแขน
แขนของเราและมือเนี่ยต้องพยายามเอื้อมไว้ถ้ามือเอื้อมลำตัวเนี่ยจะยืดและตรงถ้ามือหดหรือกดตัวก็จะจมลงไปเมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหม ถ้าส่วนไหนต่ำอีกส่วนหนึ่งจะสูง ถ้าส่วนไหนสูงอีกส่วนหนึ่งจะต่ำถ้าเราจะว่ายน้ำให้ลอยเราต้องให้ทุกส่วนขนานกับพื้นอยู่ในแนวนั้น นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำแบบนี้นะครับซ้อมตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยดูครูก่อนนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ นะมองให้เห็นหลังคาให้ปากขวดน้ำเป่าจน ปากขวดน้ำหายใจเข้า ปุ๊บและสังเกตมือครูมือครูไม่ยกขึ้นมามืออยู่ข้างลำตัวหายใจได้ก้ม ตากายแล้ว กายเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเคปฏิบัติเลยครับ ก้มเป่า เข้าใจดีมาก
เดี๋ยว
เราเข้าใจดีมาก เข้าใจไหมเข้าใจปฏิบัติเอา หมุนแขนซ้ายทำไง
เรื่องซ้าย
ซ้ายก้มหน้าขวาบิดหน้า
อ๋อ
จะมาอ๋อ
เอาจดจำซ้ายอ่า
จะจำก่อนเอามาหนึ่งสองก้มเป่าหมุนบิดมองหลังคาอาปากก้มเป่า บิดมองหลังคาแขนครูบอกว่าอย่าเพิ่งยกจนกว่าจะหายใจได้ใช่ไหม
ครับ
ก้ม เป่า บิดมองหลังคามองแขนเหยียดไว้แขนซ้ายเหยียดไว้หัวลงไปหายใจเข้ายก น้ำเข้าจมูก
เข้าทุกส่วนครับ
เข้าทุกส่วน เอาใหม่เอาใหม่